ได้ยืนอยู่ต่อหน้าเราแล้วตอนนี้ทำความรู้สึก วันนี้เราเป็นผู้มีบุญ เราได้ตั้งใจทนทุกข์ทนทรมานสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับตัวเรา จนวันนี้เราเป็นกลายเป็นผู้มีบุญ คนแรกที่เราจะมอบบุญนี้ ให้กับท่าน คือผู้หญิงคนนี้ ให้ทุกคนค่อยๆบรรจง ก้มลงกราบแทบเท้าคุณแม่ของพวกเธอ ก้มลงกราบลงไปลูก นึกถึงท่านแล้วก้มลงกราบลงไป นึกถึงความยากลำบากของท่าน วันนี้ พวกเธอเป็นผู้มีบุญแล้ว พวกเธอสร้างมาแล้ว ขอส่งมอบบุญของพวกเธอนี้ให้กับคุณแม่เธอซึ่งยืนอยู่เบื้องหน้า ในระหว่างนี้ ให้เธออธิษฐานเธออยากได้รับพรอะไรจากแม่เธออธิษฐานไปเลย เบื้องหน้าที่ยืนอยู่คือผู้หญิงแม่คือแม่เธอ ไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรก ไม่ต้องอาย ไม่ต้องเก็บความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นน้อมจิตน้อมใจของเรา อธิษฐานอะไรเธออย่าลืมนะถ้าเธออธิษฐานช่วงนี้อานิสงส์มาก จะสำเร็จ เพราะเธอได้ขอพรกับอรหันต์องค์แรกของพวกเธอ ผู้ที่ทำให้เธอได้มีวันนี้ ได้เป็นเด็กชายได้เป็นเด็กหญิง ทีนี้ให้พวกเธอน้อมจิตน้อมใจส่งมอบบุญของพวกเธอให้กับคุณแม่ พูดกับคุณแม่ในใจว่า คุณแม่ขา คุณแม่ครับ วันนี้ ผม วันนี้หนู เป็นผู้มีบุญแล้ว หนูได้สามารถสร้างบุญด้วยมือของหนูเอง หนูขอส่งมอบบุญนี้ ให้กับคุณแม่ ขอส่งมอบบุญนี้ ให้กับผู้หญิง ที่ทำให้หนูที่ทำให้ผม ได้เกิดมาเป็นเด็กชายเด็กหญิงในวันนี้ ผมขอระลึกถึงบุญคุณของคุณแม่ หนูขอระลึกถึงบุญคุณ ของคุณแม่ ด้วยการส่งมอบบุญที่พวกหนูสร้างมากับมือนี้ ขอมอบบุญนี้ ให้กับคุณแม่ ด้วยความรัก ต่อคุณครู ผู้ที่พร่ำสอนเรามาอยากให้เราเป็นคนดี จะด้วยตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม วันนี้ด้วยบุญกุศลที่พวกหนูทั้งหลายนั้นได้สร้าง ขอให้ลบล้างความผิดทั้งหลายทั้งมวลที่พวกหนูได้เคยกระทำไปทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้ความผิดเหล่านั้น ขอให้กรรมเหล่านั้น ขอให้มลทินเหล่านั้น ได้หมดไปจากตัวพวกหนู พวกเรากล่าวคำว่าขอโทษครับขอโทษค่ะดังๆหนึ่งสองสาม แล้วก้มลงกราบ หลับตาให้นึกถึงว่ามีครู ให้กับคุณครูที่พวกเธอรัก จิตใต้สำนึกนั้นลุงรู้ว่าพวกเธอนั้นรักและเคารพคุณครู แต่จะด้วยเหตุอะไรก็ตามที่พลั้งพลาดเผลอทำไปอาจจะรู้เท่าทันหรือไม่เท่าทัน แต่วันนี้พวกเธอได้รู้เท่าทันแล้ว บาปทั้งมวลหมดไปแล้ว โอกาสนี้ พวกหนูทุกคน ขอส่งมอบบุญที่พวกหนูได้สร้างมานี้ ให้กับคุณครูทุกท่าน พูดดังๆตามครูนะ หนูขอสัญญาว่า จากนี้ไป หนูจะเป็นเด็กดี น้อมจิตน้อมใจถึงคุณครูลูก
ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เมื่อคราวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น